ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมพี่ชัชพี่น้ำเหมือนเดิม คลิปนี้จะ พาไปดูทุเรียนอ่าต้นฤดูปี หกห้า ที่ตลาดไทยดูเหมาะกับ เอ่อไม่ได้ดูราคาส่งของตามเข่งหรือว่าอะไรนะ เราจะดูทุเรียนที่ซื้อกินเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันมีโลละแปดสิบร้อยหนึ่งจริงป่ะไม่รู้ต้นฤดูกาลเลยมีดแรกเขาเรียกกันใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
มีดแรกคือตัดแรกหรือเปล่าไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้
เมษานี่เดือนเมษานะ
เออประมาณเดือนเมษาก็คือ ช่วงแรกๆกันแหละ ทีนี้เรามาดูช่วงแรกที่ตลาดไทยก่อนว่าราคาทุเรียน โลละเราโลละแปดสิบร้อยหนึ่งมีจริงไหม
มาอัปเดตราคาทุเรียนสำหรับคอทุเรียน
เพราะ ที่ซื้อกินแล้วกันนะ
<laughs> อ่า
ส่งก็ในเข่งในอะไรก็คงมาตรฐานเขาแหละแต่นี้อาจจะเป็นลูกไม่สวยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันในตลาดไทยโอเคครับผม
โอเค
เมื่อกี้เจอพี่คนหนึ่ง
ถามราคาแล้ว
มีแปดสิบมีร้อยหนึ่ง
เขาซื้อมาก่อนเรา เราต้องถามราคาเขาก่อน
อันนี้อยู่ตลาดไทยเลยเนี่ยตลาดไทยเลยนะ ตลาดส่งผลไม้เลยผลม่วงมะม่วงเยอะแยะเลย <coughs> โอ้เยอะครับ โอ้มะม่วงยกเข่งนี้โลละเก้าบาท แปดบาทถูกถูกอ่ะ น้ำดอกไม้หอมสิบสอง อันนี้มะม่วง อันนี้โซนมะม่วง โหแปดบาทนี่แก้วขมิ้นน่าจะเป็นโลละแปดบาทยกลังเลยมั้ง มะม่วงนี่ก็ถูกนะ ยกลังอะสมมติลังยี่สิบโลแล้วก็ต้องเอายี่สิบโลเลย อันนี้ทุเรียนหมอนทองโอ้โลแปดสิบมี นี่ทุเรียนโลแปดสิบแต่ว่าลูกไม่สวยแต่ว่าเนื้อน่าจะแก่ ร้อยยี่ร้อยห้ามี ซื้อกินได้เลยนะครับผม ว้าว เต็มเลย อ๋อมีพวงมณี
ก้านยาวก้านยาว
พวงมณีโลร้อยยี่สิบบาทเอง
สองลูกโลได้ไหม
กินป่ะ ลูกหนึ่งประมาณเกือบครึ่งครึ่งโลเศษๆอ่ะ
เออเจ็ดแปด นักเจ็ด
เนี่ยลูกเนี่ย ดูเนื้อเดี๋ยวดูเนื้อข้างในเห็นเลย เหลืองแก่เลยอ่ะ พวงมณีก็อร่อยนะคล้ายชะนีอ่ะ ตัวนี้ร้อยเดียวอันนี้อะไรครับเนี่ยนกกระจิบเหรอครับ อ๋อกระดุมโอเค กระดุม ดูไม่เป็นเราดูไม่เป็นอันนี้ร้อยห้าสิบ ต่อ ก้านยาวมีป่ะก้านยาว เจ็ดสิบบาทเอง
ยาวเหรอ
น้ำไม่ถ่ายให้เอ๋ด้วยดิ หมอนทองเนื้อดีเจ็ดสิบบาท นี่เจ็ดสิบบาท ถ่ายรูปนะ เจ็ดสิบบาทเองอ่ะ
แค่ทรงไม่สวยค่ะ
ใช่ส่งให้สวยลูกมันใหญ่ป่ะแต่เนื้อแก่แน่นอนนะ
แก่ค่ะ แก่ค่ะ
เออ โหซื้อกินนี่สบายตัวนี้ต้องสิบภูเนี่ย ดูดิ
ทรงไม่สวยเนื้อดีไหม
ลูกเดียวประมาณห้าโล
เขาถามว่าเนื้อดีไหมจะไปเห็นเนื้อข้างในไหมเนี่ย
กูจะรู้ไหมเนี่ยแต่ว่าแม่ค้าบอกว่าเนื้อดีอยู่แล้วไม่งั้นเขามาขายอะ
เพราะว่ามันมันอยู่ไซส์นู้นแต่เราแค่แยก
แต่ว่ามันไม่ใช่ลูกแบบส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ อันนั้นโลละร้อยที่ที่ส่งยกเข่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยยังไม่แพงนะแต่ปีนี้ทุเรียนถูกเหรอ หรือว่าราคามาตรฐาน ราคาลง โลร้อยเองอันนี้ยกเข่งโลร้อย
แต่มันยังไม่สุก
ใช่ อ๋อแต่ลูกใหญ่ มันต้องมีลูกขนาดสองโลนี่โลร้อยเอง นี่กระดุมอะไร
กระดุมจาก
กระดุมโลอะไรพวกนี้
กระดุมโลละ นี่กระดุมโลเท่าไหร่ร้อยเหรอ
อ๋อส่งเหรออ๋ออันนี้ส่งเนี่ย
ขายทองเจ็ดแปดสิบ
อ๋อแปดสิบบาทเองเหรอ
ร้อยหนึ่ง
แปดสิบบาท ถูกมาก เจ็ดสิบอันนี้น่าสนใจ
เราไม่อยากได้กระดุมแล้วอยากได้กันอย่างนี้
เดี๋ยวขอดูก่อนนะขอดูก่อนนะขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหนี่นี่ช่างกันเห็นเห็นเลย อันนี้โลอะไรโลร้อยอะ
แปดสิบจ้ะ
แปดสิบ แปดสิบบาทนี่พาเลย <laughs> ผ่าซื้อ ดูแม่ค้าผ่าทุเรียนเนี่ย โอ้โหแม่ค้าอย่างคล่องอ่ะ มาดูเนื้อดูแม่ค้าผ่าสนุกดี ดูแม่ค้าผ่าดูแม่ค้าผ่าสนุกดี ดูดูความคล่อง เนื้อดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเรา โลแปดสิบบาทอ่ะ น้ำถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยนี่ร้านไงครับเนี่ยร้านเจ๊ตอง นี่ร้านเจ๊ตองนะ ใช่ป่ะร้านเจ๊ตองใช่ไหม นี่มาดูได้เลยทุเรียนโลละแปดสิบตลาดไทยนะครับผม เจ็ดสิบก็มีร้านเดียวกัน ถ้าใครเอาส่งลูกสวยหรือเอาไปขายก็จะอยู่ในเข่งนะเต็มเลยข้างในแต่ว่าเราไม่ได้ไปถ่ายเราดูทุเรียนซื้อกินนะ
จ้ะเดินไปดู
นี่เจ๊ตอง แปดสิบบาทถูกปะ คือไทย เจ็ดสิบ อันนี้เจ็ดสิบตอนนั้นเจ็ดสิบ ดูต่อนี่ร้านเจ๊ตอง ซื้อกินสบายเลยมาตลาดไทยมาได้เลยครับผม เจ็ดสิบแปดสิบเยอะเลย แต่ก้านยาวไม่เห็นเลยนะ ถ้าทุเรียนส่งอยู่ในเข่งในเข่งก็จะประมาณ แล้วแต่ลูกอ่ะก็มีเก้าสิบร้อยร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมจำได้นะ อันนี้หมอนทองถ้าลูกไม่สวยก็จะแปดสิบ นะ ไม่สวยก็จะแปดสิบถ้าสวยๆก็จะ แก่เนื้อแก่แน่นอนก็ร้อยหนึ่ง อ่านี่ลูกจะสวยๆหน่อย กระดุมแปดสิบ เฮ้ยให้เอ๋ดูกระดุมเนื้อกระดุมแปดสิบเอาเปล่า บอยเอ๋มึงเอากระดุมไปกินเลยดีกว่า ให้เพื่อนให้เพื่อนครับพอดีเพื่อนถาม กระดุมแปดสิบ
เจอกันทุกปี
นี่หมอนลูกยักษ์ เนี่ยเนี่ยถ้าลูกเล็กนี้ก็จะอยู่ประมาณผมว่า ตอนนี้มันส่งเท่าไหร่ลูกลูกประมาณนี้โลกว่าสองโลเนี่ย
อ่าส่งร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบอ๋อเขาก็ต้องไปขายกันเท่าไหร่ร้อยหกร้อยแปดใช่ป่ะ
ได้ร้อยห้าก็ได้
อ๋อ
อะไรแล้วแต่พื้นที่เขาขาย
ใช่ใช่
เราบอกไม่ได้ว่าเขาขายเท่าไหร่
โอเคขอบคุณครับ <laughs> ลูกเล็กก็จะขายง่ายจ้ะก็คนกินแบบโลกว่าสองโล
หมอนอย่างเดียวเขาเอาเขาบอกหมอนอย่างเดียว
นี่ดีกว่าหมอนเนี่ยนี่ร้อยยี่โอ้แต่ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ชะนีไข่น้ำ ชะนีไข่ร้อยเดียวไข่ให้เอ๋ดิ
เขาจะเอากันไอ้หมอนอย่างเดียว
ไข่เอ๋หมอนเดียวอ่ะ
เอาลูกใหญ่
ชะนีไข่โอเคเนี่ย ชะนีไข่ร้อยเดียว โอ้เยอะอ่ะแต่ยังไม่มีก้านยาวเลย
อย่างเดียวเอาลูกใหญ่เขาบอก
โธ่ กูเคยอุ้มห้าหกร้อยหรือเกิดไม่แก่ กูดูไม่เป็นนะต้องผ่าไปเลยบ้า บอกว่า เพื่อนบอกว่าอะไรนะแค่หมอนอย่างเดียว
หมอนอย่างเดียวลูกใหญ่
พอดีเพื่อนเขาฝากซื้อไง ผมก็เลยคุยกันว่าเขาบอกหมอนอย่างเดียวลูกใหญ่
ๆหนึ่งมีป่ะเราเป็น
อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะส่งประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยสิบร้อย
พอลูกประมาณสองโลสองโลเศษ อันนี้ลูกสวย เขารับประกันนะเขารับประกันด้วย ซื้อกินมาตลาดไทยได้ซื้อส่งก็มาดูได้นะครับเยอะเลยครับตอนนี้ทุเรียนเยอะมากต้นต้นฤดูด้วยเนาะ ถ้าเห็นป้ายไกลนะหมอนทองร้อยเดียวชัดเจน อันนี้จะส่งอันนี้ปีกร้านนี้ไม่มี ถ้ามีเขาจะวางไว้ไง เฮ้ยทำไมเราไม่เจอเนี่ย อันนี้กระดุมใช่ไหมกระดุม กระดุมเนี่ยยกได้เลยนะใครชอบ ถูกมาก อะไรอะน้ำ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะชะนีพวงมณีอ๋อพวงมณีร้อยเดียวเองอ่ะ ถูกอ่ะ พวงมณีร้อยเดียว
พวงมณีร้อยเดียวค่ะ
ครับผม พวงมณีร้อยเดียวเองมิชนีเหรอพวงมณี
อันนี้มณีเหมือนกันค่ะ
โอ้ดูเนื้อสวยเนื้อสวยมากอ่ะ
เนื้อสวยมากค่ะ
สวยจริงๆ
ทานได้เลยเนื้อทานได้เลยค่ะ
ใครชอบกินพวงมณี พวงมณีร้อยเดียว
ไม่ชอบ ชอบก้านยาวกับหมอน
ร้อยเดียวเองนะ หมดแล้ว เดี๋ยววนดูข้างหลัง น่าจะมีแต่ข้างหน้าเนี่ยแหละ
อืม
โอเค เดินต่อเดิน คือเต็มเลยตอนนี้ใครจะมาซื้อกินตลาดไทเยอะมาก
อืม
ซื้อกินซื้อขายได้เลยแต่ว่าซื้อกินเนี่ยโลเจ็ดสิบแปดสิบมีนะซึ่งแต่ก่อนตรงเนี้ย
อ่ะ
เขาขายอยู่ฝั่งนู้นที่เขาแยกไปขาย
ขายปลีกอะขายปลีกอะเขาจะแยก
อยู่อยู่ฝั่งนู้นตอนนี้ไม่นะกลับมาอยู่ตาม
อ่า
ตามอย่างนี้นะใช่ป่ะ
เมื่อก่อนเขาจะแบ่งโซนขายปลีกก็คือแยกไปอีกตลาดหนึ่ง
อันนี้มาอันนี้อันนี้มาซื้อได้เลยคือมาเดินตรงตลาดไทนะ
ใช่ อ่า
เยอะเลยล่ะ เจ็ดสิบแปดสิบบาททุเรียนส่งทุเรียนปลีก ราคาไม่แพงนะถ้าซื้อกินแต่ว่าเราไม่ไม่ลูกไม่ต้องสวยนะแต่เนื้อแก่แก่
ใช่ใช่ใช่
เพราะเพราะอะไรวะเขาผ่าเลย
อืม
<laughs> อร่อย
เขาจะกรีดไปให้เราเลยอ่ะ
นั่น แกะเลยล่ะพูดง่ายๆ ถ้าเนื้อไม่ดีก็คงไม่เอามาขายอยู่แล้วเรากินแต่ว่าลูกจะสวยไม่สวยใหญ่หรือเล็กก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าได้ทุเรียนแก่แน่นอนแล้วโลราคาถูกด้วย
ใช่ อ่า
เออ ราคาประมาณเจ็ดสิบแปดสิบซื้อกินเลือกเอาแล้วกันลูกใหญ่ลูกเล็กใช่ป่ะ
อ่า
เออ
มาแล้วก็เดินเลือกได้เลยอ่ะจะเอาเนื้อลูกขนาดไหน
แล้วแล้วกระดุมกระดุมโลเจ็ดสิบถูกไหม
ถูกมาก
กระดุมถูกแล้วพวงมณีก็ยังโลละร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้มีเจ็ดสิบป่ะ
มีมี
เจ็ดสิบแปดสิบมีป่ะกระดุมเอ้ยกระดุมมีแต่ว่า
มี แต่มันสุกหรือเปล่าอันนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดว่าถ้าสองวันสุกแต่ลูกมันแก่แน่นอนวันสองวันสุกก็ได้เพราะซื้อสิบลูกมันสุกพร้อมกันเราก็กินไม่ทันอยู่แล้ว
อืม
ใช่ป่ะ ก็โอเค แค่นี้แหละตลาดไทปีนี้ทุเรียนถูกอีก ตลาดไทปีนี้ทุเรียนถูก
นี่เนื้อเหลืองมากเลย
เนื้อดีมากเขาจะผ่า หมอนทองรั่วร้อย <laughs> บอก อ่ะโอเคพี่น้ำก็ตลาดไท
ค่ะก็อัปเดตราคาทุเรียนให้แล้วนะสำหรับคอทุเรียน
ใครอยากซื้อกินมาเลย
มีอ่าอยากซื้อกินก็มาเลยตลาดไท
เจ็ดสิบแปดสิบมี
อยู่ใกล้ๆวิ่งมาได้เลย
เจ็ดสิบแปดสิบ
ราคาไม่แพง
เจ็ดสิบแปดสิบมี
เนื้อแก่แน่นอนด้วย
เออโอเคโอเค
เออ เจอกันใหม่คลิปหน้า
แค่นี้คลิปหน้าพี่ชายพี่น้ำเดี๋ยวไปถ่ายเออโอเคสวัสดีครับผม